หล่อไร้ที่ติ เปิดลิสต์ไอดอล K-POP หล่อเหลาเบ้าหน้าฟ้าประทาน เว็บไซต์บันเทิงชื่อดังของบราซิล ดาเบมี่ ได้จัดแบบสำรวจความคิดเห็นให้แฟนๆ K-POP ได้โหวตว่าใคร คิดว่าหน้าตาดีที่สุดในวงการ จากผู้เข้าชิงจำนวน หนึ่งร้อย คน ชาอึนอู ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหากพูดถึงชาอึนอู นักแสดงและศิลปินหนุ่มเกาหลีใต้ ความหน้าตาดีของหนุ่มคนนี้มักจะตกเป็นประเด็น ให้ใครๆพูดถึงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหล่อขั้นเทพ เบ้าหน้าฟ้าประทาน และเป็นใบหน้าที่หนุ่มๆเกาหลีอยากศัลยกรรมตามมากที่สุด จนมีประโยคฮิตที่ว่าชาที่ดีคือชาอึนอู เรียกว่าแม้จะไม่ใช่แฟนคลับ แต่หลายคนก็ยังหลงใหลในความหล่อของหนุ่มคนนี้ วี บี ที เอส หรือคิมแทยอง visual แห่งวงการ K-POP ผู้ครบเครื่องทั้งหน้าตาที่หล่อเหลา เสียงร้องที่มีเสน่ห์ และอุปนิสัยขี้เล่นเป็นกันเอง อีกทั้งยังมีความสามารถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง เต้น แรป หรือแม้แต่การแสดง ด้วยความน่ารักเรียบง่ายและน้ำเสียงของเขาทำให้สาวๆหลายคนต่างก็หลงใหลจิน บี ที เอส นักร้องนำและภาพลักษณ์ของวงที่ต้องบอกเลยว่าความหล่อเหลาของหนุ่มจินนั้นทำให้สาวๆที่ได้เห็นต่างก็ต้องหลงใหลในความน่ารัก สดใสและล่าเริง ไม่ใช่ว่าหนุ่มจินจะมีเพียงความน่ารักเท่านั้น เพราะในมุมหล่อเท่หรือมาดนิ่งเขาก็มีเหมือนกัน โดยมีการเปิดเผยจากแพทย์ศัลยกรรมเกาหลีที่ได้ออกมาย้ำความหล่อว่าจิน บี ที เอส คือหนึ่งในบุคคลที่ใช้เป็นต้นแบบในการศัลยกรรมมากที่สุดชเวบอมกยู สมาชิกคนที่ ห้า ของวง Tomorrow by Together ได้เปิดมาด้วยเรื่อง visual ก่อนเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้ บอมกยูนั้นเป็นคนที่โครงหน้าสวยมาก ตาจมูกปากสวยได้รูปทั้งหมด เรียกได้ว่าพระเจ้าตั้งใจปั้นหน้าดู ใครเห็นต่างก็พากันบอกว่าเหมือนหลุดออกมาจากแอนิเมะทั้งหน้าหวานทั้งหล่อในคนเดียวกัน อีจูยอน The Boyz จูยอนนั้นมีความสามารถพิเศษในการเต้น รวมไปถึงความตัวอ่อนของเขาที่ทำให้ลายเต้นออกมาอย่างสวยงาม อีกทั้งการแสดงสีหน้าที่เล่นหูเล่นตา ชวนโปรยเสน่ห์ให้กับเหล่าผู้ชม อีกทั้งยังสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างดี เรียกได้ว่า perfect อย่างกับหลุดออกมาจากนิยายเลยทีเดียวฮยอนจิน Stray Kids ฮยอนจินแรปเปอร์หนุ่มหล่อวง Stray Kids ซึ่งก่อนหน้านี้ฮยอนจินก็ติดอันดับหนุ่มหล่อที่สุดในโลกมาแล้ว ห้า ปี สำหรับหนุ่มฮยอนจินนั้นเป็นศิลปินที่มีความสามารถในหลากหลายด้าน ทั้งการร้อง การเต้น และการแรป เรียกได้ว่าหล่อรอบด้านจริงๆฮารุโตะเทเชอร์ วานาตาเบะฮารุโตะ หนุ่มแรปเสียงต่ำสุดกล้าวใจ แต่ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาดังฟ้าประทาน ด้วยดวงตาที่คมโต คิ้วเข้ม จมูกโด่ง ที่ได้บินตรงจากฟุกุโอกะมาทำตามความฝัน ทำให้ฮารุโตะได้กลายเป็นแรปเปอร์ไลน์พร้อมกับตำแหน่ง visual ประจำวง ที่สามารถตกคนเข้าด้อมได้อย่างมหาศาล เรียกได้ว่ามีเสน่ห์แบบสุดๆ